วันที่ 13 กันยายน 2557 งานบริการวิชาการและวิจัย มหาวิทยาลัยแม่โจ้-ชุมพร จัดโครงการบริการวิชาการแก่ชุมชน เพื่อการสร้างสรรค์อย่างยั่งยืน แก่กลุ่มเกษตรกร และประชาชนที่สนใจกว่า 50 คน ณ อาคารคาวบอย 3 โดยมีอาจารย์ดร.บุญศิลป์จิตตประพันธ์ รองผู้อำนวยการฝ่ายกิจการนักศึกษาและกิจการพิเศษเป็นประธาน มีการบรรยายให้ความรู้เรื่องการเลี้ยงไส้เดือนดินกำจัดขยะอินทรีย์และผลิตปุ๋ยมูลไส้เดือนดิน โดยคุณชัยวิชิตเพชรศิลา นักวิชาการเกษตร อย่างไรก็ตามการจัดโครงการในครั้งนี้ ได้รับความสนใจจากกลุ่มเกษตรกร และประชาชนที่เข้าร่วมเป็นอย่างมาก ขจรรักผู้พัฒนาศิลป์ถ่ายภาพ สายทองสุจริยาพงพร รายงาน